สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะอชิตาก็ได้มีโอกาสลงเขามาทีหนึ่งนะคะ ก็เลย มาเจอ บ้านหลังหนึ่งนะคะ คือบ้านหลังนี้ที่เห็นนะคะ เป็นบ้านที่เขากำลังปลูกสร้างใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นสไตล์การก่อสร้างแบบโบราณนะคะ เดี๋ยวอชิตาจะพาไปดูนะคะว่าคนกรีกโบราณเขาสร้างบ้านกันยังไงนะคะ แต่ว่าบ้านนี้เป็นสร้างใหม่นะคะ แต่ว่าดีไซน์ของเขาในสร้างแบบโบราณเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าเขาสร้างกันยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะอชิตาก็อยู่ภายใน บ้านแล้วนะคะ ลักษณะการก่อสร้างก็คือจะใช้หินนะคะ ใช้หินล้วนๆนะคะ แล้วก็ใช้ปูนเป็นตัวประสานนะคะ นี่ก็คือตรงมุมบ้านนะคะ ก็จะไม่มีเสานะคะ เพื่อนๆไม่มีเสานะคะ ก็จะก่อเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ความหนานะคะ ความหนาของผนังนะคะ ก็40 เซนได้นะคะ คือ30 เซนนี่แคบไปนะคะ มันจะต้องมีถึง 40-50 เซนนะคะ ก็ เนี่ยนะคะ บรรยากาศภายในนะคะ ที่เป็นผนังนะคะ ผนังด้านล่างนะคะ คือเขาสร้างบ้านแบบโบราณเนาะ แบบโบราณจะสร้างแบบนี้เลยนะคะ ก็คือผนังจะหนา เนี่ยนะคะ เป็นหินนะคะ คิดว่าน่าจะ <laughs> 40 45 เซน 50 เซน ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคือผนังหนามากนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ช่วงหน้าต่างนะคะ พื้นด้านบนนะคะ เนี่ยก็เป็นตอนนี้ก็คือเป็นนั่งร้านอยู่นะคะ แล้วก็เทคอนกรีต ในตัวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างบนน่าจะ เทคอนกรีตไปแล้วนะคะ แต่อันนี้ไม่กล้าขึ้นไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ เพื่อนๆ บันไดการสร้างบันไดของกรีกส่วนใหญ่ก็จะเป็น บันไดโค้งๆนะคะ จะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ที่เป็นแบบหักมุมขึ้นมาบันไดสองทางสวนนะคะ แต่อันนี้ของเขาเป็นโค้งๆขึ้นไปถึงชั้น2เลยนะคะ ก็จะนะคะ การก่อสร้างของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผนังด้านนอกนะคะ สังเกตดูช่วงการเข้ามุมนะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าเขาไม่ได้มี เสามุมนะคะ เขาก็จะใส่หิน ก้อนใหญ่ๆ ตลอดนะคะ ในช่วงที่เป็นมุมนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นหินก้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นผนังก็เป็นก้อนย่อมๆลงไปนะคะ ก็เนี่ยทั้งหลังนี่ก็เป็นหินนะคะ เดี๋ยวอชิตาก็จะคอยมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าบ้านหลังนี้จะสร้างไป ถึงชั้นบนหรือว่าจะแค่ชั้นเดียวแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นการ ก่อสร้างขึ้นมาจนถึงชั้นที่2แล้วนะคะ ก็ผนังก็เป็น หินทั้งหมดนะคะเพื่อนๆเป็นหินทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรง ทับหลังประตูนะคะ ดูทับหลังประตูนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะใส่ เป็นไม้เป็นท่อนนะคะ เพื่อที่จะทำทับหลังนะคะ ใส่ไม้เป็นท่อนแบบนี้นะคะ ตรงประตูนะคะ แล้วก็ตรงหน้าต่างก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตัวผนังก็จะหนานะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นตรงริมนะคะเขาก็จะใส่หินก้อนใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ ที่เป็นตรงริมประตูนะคะ ก็จะเป็นหินก้อนใหญ่ค่ะ โอ้รู้สึกว่ามันจะ ย้อนแสงเนาะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทับหลังหน้าต่างนะคะ เขาก็จะใส่ ไม้ เอาไว้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้3ท่อนนะคะ เป็นเหมือน ท่อนสี่เหลี่ยมเนาะ ไม้ท่อนใหญ่ๆนะคะ ใส่ไป3ท่อนนะคะ ตรงที่เป็นหน้าต่างนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ บานหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็ ข้างล่างพื้นนะคะเขาก็ เท แบบนี้นะคะเทพื้นเทคอนกรีตแบบนี้เขาไม่มีแผ่นพื้นสำเร็จนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาดูข้างบนนะคะ นี่อชิตาก็พาปีนขึ้นมาจนถึง ข้างบนที่จะทำหลังคานะคะ <laughs> ก็ เขาก็วางเป็น2ระดับแบบนี้นะคะเพื่อที่จะช่วงเอาไว้วางที่เป็น หลังคานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็จะทำแบบนี้นะคะเป็น แบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ยเนี่ยนะคะ นี่ก็ปีนขึ้นมานะคะเพื่อนๆ <laughs> มาโชว์นะคะว่าการสร้างบ้านของเขานะคะคือ ไม่มีเสานะคะการสร้างบ้านแบบกรีกโบราณนะคะก็คือจะไม่มีเสานะคะเพื่อนๆ ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ <laughs> อาชิตาก็ปีนบันไดขึ้นมานะคะปีนบันไดขึ้นมาพาเพื่อนๆมาชมนะคะบรรยากาศ รอบๆนะคะบรรยากาศว่าเขาก่อสร้างบ้านแบบกรีกโบราณนะคะที่ใช้ หินทั้งหลังเลยนะคะใช้หินทั้งหลังแล้วก็ไม่มีเสานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นชั้น2แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปีนลงไปนะคะ แรงกล้ามากนะคะปีนขึ้นมานะคะ ลักษณะบันไดของชาวกรีกส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นบันไดแบบ โค้งๆนะคะคือ เป็นขั้นแบบโค้งๆอะค่ะขั้น คือไม่ได้เป็นตัว U เหมือนอย่างบ้านเรานะคะเป็นบันไดแบบตัว L เพราะฉะนั้นช่วงที่ตีโค้งอะค่ะเขาก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะเป็นเหลี่ยมเปียกปูนแบบนี้นะคะเพื่อนๆซึ่งอชิตาไม่ชอบนะคะบันไดแบบนี้อชิตามีความรู้สึกว่ามันแคบเกินไปแล้วมันก็ เดินลำบากนะคะอชิตาชอบบันไดแบบตัว U เหมือนอย่างบ้านเรามากกว่านะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เห็นที่เป็นสีฟ้าๆนี่ไหมคะ อันนี้คือเป็นแบบนะคะเพื่อนๆเป็นแบบแต่เขาไม่มีไม้มีเหล็กเหมือนอย่างบ้านเรานะคะเพื่อนๆเขาใช้โฟมนะคะใช้โฟมหนาอันนี้ก็คาดว่าน่าจะสัก3 นิ้วนะคะ ความหนานะคะน่าจะประมาณสัก3 นิ้วนะคะที่เป็นโฟมนะคะที่เป็นแบบเวลาเขาเทปูนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างนะคะซึ่งอาชิตาก็เห็นว่า แบบท้องพื้นนะคะก็จะเป็นโฟมเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆที่เขาเทคอนกรีตเทพื้นด้านบนนะคะ ข้างล่างเนี้ยเป็นแบบท้องพื้นนะคะ ก็จะเป็นแผ่นโฟมทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้อชิตาก็ไปที่ร้านวัสดุก่อสร้างมาอชิตาก็เห็นแผ่นโฟมนี้กองแบบเยอะมากเลยนะคะอชิตาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะเขามาทำอะไรนะคะอ๋อพอมาเจอที่นี่ก็เลยอ๋อรู้แล้วนะคะ ก็คือเขาเอามาทำเป็น ไม้แบบมาใช้แทนไม้แบบนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าวัสดุการก่อสร้างนะคะของเขาก็จะ แปลกออกไปนะคะ ไม่เหมือนกับที่บ้านเราเนาะที่ใช้ทั้งแบบเหล็กแบบไม้นะคะ ซึ่งอชิตาก็รู้มาว่าราคาไม้ที่นี่ก็คือแพงมากนะคะ การที่เราจะมาใช้ไม้ทั้งหมดในการเป็นแบบเนี่ยมันก็จะต้นทุนสูงนะคะ เขาก็มีวิธีเนาะหาวัสดุอะไรมาทดแทนนะคะ ซึ่งก็คือแผ่นโฟมนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้นะคะอชิตาก็พาเพื่อนๆมาชม ไซต์งานก่อสร้างของแบบกรีกนะคะ ซึ่งเป็นการก่อสร้างแบบกรีกโบราณจริงๆนะคะ ก่อสร้างบ้านแบบโบราณนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการไปถึงชั้น2แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอชิตาก็จะผ่านไปผ่านมานะคะ ก็จะแวะมาเก็บภาพความคืบหน้าของการก่อสร้าง ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆจนจบ คลิปจนจบ หลังเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ คราวหน้านะคะ